สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ranger Wildtrak นั่นเองนะครับ คันนี้แต่งหล่อเลยนะครับ เป็น Ranger Wildtrak ที่เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ แล้วก็ตัวรถของเขาคันนี้เป็นแบบ 6 สปีดนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ จากราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,104,000 บาทนะครับ ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับ Wildtrak Extra Pack นะครับ ลดเหลือเพียง 999,000 บาทนะครับ มี 4 สีให้เลือกสีดำหล่อๆเท่ๆแบบคันนี้นะครับ สีขาว สีเทา และก็สีเหลือง Luxe Yellow นะครับสำหรับสีเหลืองเพิ่ม 10,000 บาท เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าการตกแต่งของเจ้าคันนี้นะครับที่มาพร้อมกับตัวนะครับชุดแต่งนะครับของ Victor นะครับแล้วก็ล้อแม็กที่เรามีการอัปเกรดเปลี่ยนนะครับว่ารถของเรามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันของตัวรถมีอะไรกันบ้างทำไม Wildtrak ถึงเป็นรถที่พรีเมียมนะครับเพราะว่าตัวรถเขามีอะไรมาให้บ้างเริ่มรับชมกันเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับกระจังด้านหน้าของเราเราเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าตัวทรงของตัว Raptor นั่นเองมาพร้อมกับตัวอักษร FORD ที่เป็นแบบสีดำแบบนี้ให้เลย ด้านบนเราเลือกไฟ LED 3 ตำแหน่งที่เป็นแบบสีขาวนะครับตัวนี้ก็ทำให้ตัวรถของเราดูหล่อและเท่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับสำหรับไฟหน้าเราได้ไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วนะครับรุ่น Wildtrak ของเรามาพร้อมกับระบบไฟหน้าออโต้นั่นเอง มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้แล้ว คันนี้เราติดตั้งในส่วนของครอบไฟหน้าเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับจุดต่อมานะครับสำหรับไฟตัดหมอกของเรามีมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับที่เป็นชุด Victor ตัวนี้เราครอบพับกันชนหน้าเดิมออกนะครับ เข้าไปมีห่วงลากจูงมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ของเรานะครับ เรียกว่าด้านหน้าเนี่ยหล่อลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวรถของเราก็มีในส่วนของตัวคิ้วล้อที่เป็นชุดแต่งของตัว Victor นั่นเองนะครับล้อแม็กล้อเดิมเขา 18 นิ้ว คันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วจับคู่กับตัวยาง Dcenti ที่เป็นยาง all terrain นะครับ ตัวนี้สเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับ ล้อแม็กเป็นลายก้านตัว Y ของตัว PM แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขอบ 20 ไม่ได้ยกนะครับ ไม่ติดในส่วนของบังโคลนด้านหน้า และก็บังโคลนด้านหลังนะครับ พื้นที่ก็ยังมีเว้นห่างอยู่เยอะพอสมควรเลย ใช้งานขับขี่ได้ปกติเลย แล้วก็ที่สำคัญทำให้รถของเราดูสปอร์ตดูเท่ แล้วก็ดูออฟโรดเพิ่มเติมด้วยนะ เพราะว่าดอกยางใหญ่ ๆ แบบนี้วิ่งในพื้นผิวขรุขระทุรกันดารในไร่ในสวนได้ด้วยนะครับ ครีบระบายความร้อนด้านข้างมีมาให้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Wildtrak แบบ Extra Pack เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กที่เป็นลายใหม่ แล้วก็มีสติกเกอร์เพิ่มเติมมาให้นะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ในส่วนของแก้มหน้า ยันในส่วนของประตูด้านหลังของตัวรถนะครับราวหลังคาทรงสปอร์ตมีมาให้อยู่แล้วเป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็กันสาดทั้ง 4 จุด รวมถึงฟิล์มรอบคันนะครับ เราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกให้เลย เบ้ามือจับเป็นแบบ smart keyless ให้แล้วนะครับ คันนี้เราก็ตกแต่งสไตล์แบบสีดำล้วนอีกเช่นกันนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทรงที่ยอดนิยม ส่วนสติกเกอร์คำว่า Ford นะครับที่เป็นแบบเหมือนมีเล็บข่วนแบบนี้ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มนะครับ sport bar เดิมๆจากโรงงานมีมาให้แล้วเป็นสีกาไฟพร้อมกับบาร์เหล็กที่เป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับ บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้ ด้านท้ายของตัวรถต้องบอกก่อนเลยไฟท้ายเราได้ไฟท้ายแบบ LED ให้แล้วนะครับ ตัวนี้ยังเป็น LED ตอนบนนะครับ ยังไม่ได้เต็มระบบ ถ้าเต็มระบบต้องเป็นตัว Wildtrak 3.0 V6 นั่นเองนะครับ ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวด้านท้ายของเขานะครับ สามารถล็อก ด้านท้ายของตัวฝาเปิดได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวที่เปิดแบบ เราสามารถแบบลดแรงแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามี Easy Lift นะครับเดิมๆมาให้จากโรงงานหรือว่าเส้นผ่อนแรงนั่นเองนะครับ กระบะ liner มีมาให้จากโรงงานเป็นของ Ford นะครับลอนของตัว Wildtrak เนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน พร้อมกับปลั๊กไฟด้านหลังนะครับมาให้ 1 ตำแหน่งพร้อมการใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับ นี่ครับด้านท้ายกันชนท้ายมีมาให้ มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกับระยะ 4 ตำแหน่งยางอะไหล่มีมาให้ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ เดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยลูกค้านะครับที่เลือก Wildtrak เนี่ยนะครับ เพราะว่า Wildtrak ตอนนี้ราคาพิเศษ 999,000 บาททั้งนั้นเองนะครับ ช่วงล่างได้เป็นแบบ monotube แล้วนะครับ ภายในของเขาเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับ เบาะของเขาเอกลักษณ์ของ Wildtrak ก็จะเป็นตัวหนังสีดำตะเข็บหนังของเขานะครับ ตะเข็บด้ายจะเป็นแบบสีส้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะพวงมาลัยแผงด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบตะเข็บแบบสีส้มมีแอร์ตอนหลัง ปลั๊กไฟด้านหลังนะครับมาให้ช่อง USB ด้านหลัง รวมถึงแอร์อิสระแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start มีปุ่ม multifunction ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control มีมาให้ LIM ล็อกความเร็วมาให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์นะครับของตัว Wildtrak นะครับ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ แท่นชาร์จไร้สายมีมาให้ เรียกว่าการขับขี่เนี่ยนะครับครบถ้วนเลยนะครับ ภายในก็หรูหราด้วยนะครับ ฟังก์ชันความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึง 7 ตำแหน่งนะครับ ราคาพิเศษตอนนี้ 999,000 บาทไม่ถึงล้าน แต่ได้กระบะที่เป็นตัวพรีเมียมของ Ford ไว้ใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่อันบอกช่วงล่าง ความปลอดภัยเทคโนโลยีนะครับ ความคุ้มค่ามาครบจัดเต็มเลยสำหรับ Ranger Wildtrak นะครับ หวังว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้านะครับ ลูกค้าสนใจรถ Ford 4 ประตูนะครับ เลือกใช้งานกันนะครับ ยังไงถ้ามีแผนจะใช้รถ Ford โทรเข้ามาหาอันหรือทักเข้ามาหาอันก่อนการออกรถได้เลยโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำก่อนออกรถใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ